สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทาง ช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด 4.8 หน้า 157 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่มที่ 1 บทที่ 4 ร้อยละและอัตราส่วนนะครับ ฝากกันเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามช่อง นะครับ YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ แบบฝึกหัด 4.8 แสดงวิธีหาคำตอบข้อที่ 1 นะครับ เขากำหนดมาตราส่วนมา 1 ต่อ 150 จากภาพบ้านหลังนี้กว้างกี่เมตรนะครับ ในภาพเขากำหนดมาให้คือ 3.5 เซนติเมตร โดยมีมาตราส่วนคือ 1 ต่อ 150 แสดงว่า 1 ก็เป็น 150 3.5 จะเป็นเท่าไหร่นั่นเอง วิธีทำจากภาพบ้านกว้าง 3.5 เซนติเมตร ซึ่งใช้มาตราส่วน 1 ต่อ 150 จะได้ 1 ต่อ 150 เท่ากับ 3.5 คูณ 1 นะครับ 3.5 มาคูณซ้ายมือ นะครับ ต่อ 3.5 คูณ 150 3.5 ก็มาคูณขวามือด้วยนะครับ เอา 3.5 มาคูณทางซ้าย ก็เอา 3.5 มาคูณทางขวา จะทำให้มาตราส่วนนี้ยังคงเท่าเดิมนะครับ ก็ยังคงเป็น 1 ต่อ 150 เหมือนเดิม เอาอะไรมาคูณซ้ายมือ ก็เอาอันนั้นมาคูณขวามือนั่นเอง 3.5 คูณ 1 ก็เท่ากับ 3.5 3.5 คูณ 150 ก็เป็น 525 นะครับ จึงเท่ากับ 3.5 ต่อ 525 ดังนั้นบ้านหลังนี้กว้าง 525 เซนติเมตร หรือ นะครับ 525 หาร 100 หาร 100 เพราะ 100 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เมตร เราต้องการที่จะเปลี่ยนหน่วยจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรนั่นเองนะครับ เพราะถ้าจะบอกว่าบ้านหลังนี้กว้าง 525 เซนติเมตร มันก็ฟังดูทะแม่งทะแม่งเนาะมันก็ต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรที่มันฟังดูง่ายๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตร ก็เลยต้องเอา 100 มาหาร เพราะ 100 เมตร100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร หรือ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะครับ ก็เลยต้องหาร 100 เพื่อเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรนั่นเอง 525 หาร 100 ก็เท่ากับ 5.25 เมตรนะครับ หารด้วย 10 ด้วยร้อยด้วยพันด้วยหมื่นด้วยแสนด้วยล้านก็ตาม ดูจำนวนเลข 0 ที่อยู่ข้างหลังเลข 1 มีเลข 0 2 ตัวก็จะได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ อันนี้เคยพูดแล้วใน บทที่ 3 เรื่องอัตราเรื่อง ทศนิยมนะครับเรื่องเศษส่วนเรื่องทศนิยมเคยได้พูดมาแล้วนะครับเพราะนั้นการเปลี่ยนจำนวนเต็มให้เป็นทศนิยมนะครับก็คือการนำมาหารหรือทำส่วนให้เป็น10เป็นร้อยเป็นพันนั่นเอง นอกจากอธิบายมาแล้วในบทที่3นะครับ Kru_ต่ายเองยังได้ทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมเป็นเคล็ดไม่ลับง่ายๆอยู่ในช่องนะครับใครที่ ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้สามารถที่จะไปดูในคลิปได้นะครับ ข้อที่1จึงตอบ 5.2 เมตรนะครับคือความกว้างของบ้าน ข้อ 2 แผนผังบ้านของหยก โดยเขากำหนด มาตราส่วน1ต่อ 50,000 นะครับหน่วยในที่นี้1มาตราส่วน จริงๆ1มาตราส่วนในภาพ1ในแผนผัง1นะครับมาตราส่วนจริงๆของจริงก็จะเป็น 50,000 และหน่วยก็เป็นหน่วยเดียวกันนะครับเพราะเขาไม่ได้กำหนดหน่วยข้างหลังมาให้ถ้ากำหนดหน่วยข้างหลังมาให้เราก็ต้องไปเปรียบเทียบตามหน่วยที่เขากำหนดนะครับแต่ถ้าไม่เขียนหน่วยข้างหลังมาให้แสดงว่าเป็นหน่วยเดียวกัน1เซนต่อ 50,000 เซนนะครับ1เมตรต่อ 50,000 เมตรนั่นเอง ในภาพแผนผังนี้นะครับถนนวงสว่างสิริระยะทางจากบ้านหยกไปถึงโรงเรียน นะครับในแผนผังคือ8เซนติเมตร จากแผนผังระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนคิดเป็นกี่กิโลเมตรนะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนจาก มาตราส่วนในแผนผังเป็น ขนาด ความเป็นระยะทางจริงจากบ้านของหยกไปถึงโรงเรียน ข้อที่2วิธีทำจากแผนผังระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนยาว8เซนติเมตรซึ่งใช้มาตราส่วน1ต่อ 50,000 จะได้1ต่อ 50,000 เท่ากับ8คูณ1ต่อ8คูณ 50,000 นะครับ8มาคูณทางซ้ายก็8มาคูณทางขวา เหมือนกับข้อ1ที่ผ่านมานะครับซึ่ง8คูณ1เท่ากับ8 8คูณ 50,000 ก็เป็น 400,000 นะครับหน่วยก็เป็นเซนติเมตร ดังนั้นระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนยาว 400,000 เซนติเมตร ฟังดูยาวมากเนาะ 400,000 แต่ว่าหน่วยมันเป็นเซนติเมตรนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นไปตามที่โจทย์ถาม หรือ 400,000 หารด้วย100เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรก็มาหาร100มี0 2ตัวก็นับทศนิยมคืนมา2ตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่งเลข0ที่อยู่ข้างหลังจุดทศนิยม ไม่มีค่านะครับถ้าไม่มีตัวเลขอื่นมาตามมันเพราะนั้นก็ตัดเลข0 2ตัวนี้ทิ้งไปหรือ ใช้วิธีการหารเราก็จะได้ว่าการหารนั้นสามารถตัดกันได้นะครับโดยเลข0 2ตัวก็ตัดกับเลข0 2ตัวตัดเลข0ออกไป2ตัวก็เหลือเลข0อยู่3ตัวก็เท่ากับ 4,000 เมตร หรือนะครับเปลี่ยนจากหน่วยเมตร เป็นกิโลเมตรเราได้ว่า 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตรเพราะนั้นจาก 4,000 เมตรก็มาหาร 1,000 4,000 หาร 1,000 ก็เท่ากับ 4 กิโลเมตรนะครับเพราะคงไม่มีใครบอกว่าบ้านหยกห่างจากโรงเรียน 4,000 เมตร นะครับถ้าเป็นภาษาพูดทั่วไปเขาก็จะบอกว่า4 กิโลเมตรข้อที่ 2 ตอบ 4 กิโลเมตร โจทย์ก็ถามเป็นกิโลเมตรนะครับเราก็ต้องตอบให้ตรงตามที่โจทย์เขาถามด้วยข้อที่ 3 แผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่งใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ4กิโลเมตรนี่คือสิ่งที่ Kru_ต่ายพูดตั้งแต่ข้อแรกนะครับถ้าเขาไม่ให้หน่วยมาในมาตราส่วนนั้น เราจะถือว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันแต่ถ้าเขากำหนดมาแบบนี้1เซนติเมตรต่อ4กิโลเมตรแสดงว่า1เซนในแผนผังคือ ระยะทางจริง4กิโลเมตรนะครับถ้าใช้แผนผังถ้าในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ 3.2 เซนติเมตรสวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลเมตร วิธีทำในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ 3.2 เซนติเมตรซึ่งใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ4กิโลเมตร จะได้1เซนติเมตรต่อ4กิโลเมตรเท่ากับ 3.2 คูณ1เซนติเมตรนะครับต้องเขียนหน่วยกำกับเอาไว้ด้วยเพราะเขามีหน่วยกำกับมา ต่อ 3.2 คูณ4กิโลเมตร เท่ากับ 3.2 คูณ1ก็ได้ 3.2 เซนติเมตร 3.2 คูณ4กิโลเมตรก็ได้ 12.8 กิโลเมตรจึงเท่ากับ 3.2 เซนติเมตรต่อ 12.8 กิโลเมตร ดังนั้นสวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียน 12.8 กิโลเมตร ข้อที่ 3 ตอบ 12.8 กิโลเมตร อาจจะมีเด็กๆหลายคนสงสัยว่าเรียนไปทำไมเรื่องมาตราส่วนอัตราส่วนอะไรต่ออะไร นะครับมันได้ใช้ไหม เพิ่มเติมในตรงนี้ให้นะครับจะได้ใช้ก็คือเด็กๆจะไปเจอในแผนที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ประเทศไทยแผนที่ภาคต่างๆแผนที่ ทวีปแผนที่โลกนะครับเขาจะเขียนเอาไว้ไม่ข้างบนก็ข้างล่างมุมใดมุมหนึ่งจะกำหนดเอาไว้ว่าอัตราส่วนหรือมาตราส่วนเท่านี้ต่อเท่านี้เพื่อ ย่อ โลก ย่อแผนที่ต่างๆให้เล็กลงและเราสามารถที่จะ คำนวณระยะทางได้นะครับเช่นเราจะหาระยะทางเดินทางจากจังหวัดนี้ไปยังจังหวัดนี้นะครับในแผนที่เราวัดดูแล้วระยะทางมันเท่านี้เซนติเมตรซึ่งเขากำหนด มาตราส่วนมาให้เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้นำความรู้ตัวนี้ไปเชื่อมโยงแล้วก็ไปคำนวณหาว่าระยะทางจากจังหวัดนี้ไปถึงจังหวัดเนี้ยมันประมาณกี่กิโลเมตรนะครับนั่นคือสิ่งที่จะนำเอาความรู้ในเรื่องของมาตราส่วนที่เรียนในป.6 เนี่ยไปใช้ก็คือประเด็นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รัวๆนะครับมีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปมีเวลาจะมาตอบให้ทุกๆคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ